ถ้าครูเห็นคลิปนี้ ครูคือผู้โชคดีที่จะได้รู้จักกับเว็บไซต์การจัดการห้องเรียน แบบนี้
I thought of this before over a million times. Who would ever thought that it would be our time? I just know it. 'Cause you're the one.
รวบรวมเครื่องมือให้ครูไปใช้ในเว็บเดียว ที่จะจบทุกอย่างเป็นยังไงมาดูกัน เป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมเครื่องมือต่างๆ เหมาะมากๆสำหรับคุณครู เมื่อเข้ามาหน้าเว็บไซต์แล้วให้คุณครูเข้าสู่ระบบ จากนั้นจะได้หน้าเปล่าๆขึ้นมา ข้างล่างจะมีแถบเครื่องมือ โดยอันแรกจะมีให้เลือกเป็น สอง ตัว คือเมาส์กับปากกา เมื่อเลือกปากกาก็สามารถเอาไปขีดเขียนได้เลย ต่อมาจะเป็น background ครูสามารถเลือกรูปหรืออัพรูปได้ตามใจชอบ ตัวต่อไปคือการสร้างโพลให้นักเรียนได้เลือก ต่อมาจะเป็นเครื่องมือสุ่ม จะสุ่มชื่อหรือสุ่มเลขที่ครูก็สามารถเข้าไปตั้งค่าได้เลย ตัวนี้จะเป็นตัวจับเสียง ถ้าในห้องมีเสียงดังขึ้นเมื่อไหร่ สเกลเสียงก็จะปรากฏขึ้นมาบนจอ ต่อมาจะเป็นตัวแทรกภาพลงบนจอ และเมื่อมีการแทรกภาพแล้วก็ต้องมีกระดานที่จะให้จดสิ่งต่างๆ ลงไปได้ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือแสดงคำสั่ง จะมี สี่คำสั่งให้เลือกตามสถานการณ์ในห้องเรียน อันนี้น่ารักมาก จะเป็นตัวไฟแดง ไฟเขียว และไฟเหลือง ไว้ควบคุมสถานการณ์ในชั้นเรียน ต่อมาก็จะเป็นตัว checklist ครูสามารถเพิ่มการบ้านหรือชิ้นงานต่างๆ ลงไปได้ ครูลองเอาเว็บนี้ไปใช้ทุกเครื่องมือรวมไว้ที่นี่ที่เดียวแล้ว